โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมนนมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหา ชูชโก โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกรณิโย อิติปีโสภควานะลีติ อิติมานิยม